สวัสดีครับ กลับมาพบกับงานไม้ homemade อีกครั้ง วิดีโอนี้เป็นงานไม้ homemade เฉพาะกิจอีกแล้ว พอดีมีเพื่อนนัก DIY ชาวไทย แต่ว่าตอนนี้เขาไปมีครอบครัวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวันฝากถามมาว่า DeWALT DCS334 รุ่นนี้เนี่ยมันมีความนิ่งไหมนิ่งแค่ไหน เพราะว่าเขาได้ดูวิดีโอรีวิวฝรั่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เปรียบเทียบระหว่าง dcs335 ก็คือตัวเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าเป็นรุ่นที่เป็น Barrel Grip ที่บ้านเราไม่เอามาขาย เทียบกับ Jigsaw 18 โวลต์ของ Milwaukee เทียบความนิ่งกันดู ก็พอดีผมยังไม่ได้ลองเหมือนกันสำหรับตัวนี้ จิ๊กซอว์เนี่ยจริงๆ jigsaw ที่ดีเนี่ยจะต้องมีความนิ่งนะครับ แล้วเอาเข้าจริงเนี่ยน้ำหนักเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์อย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติกับความนิ่งเลย เพราะว่าอย่างตัวก่อนเป็น Makita 4329 ที่ผมใช้เนี่ยเป็น jigsaw ที่เบา แต่ว่ามีความนิ่งที่ดีมาก วันนี้เราจะมาลองดูกันว่าไอ้ dcs334 ที่มีความค่อนข้างหนักเนี่ยมันจะนิ่งไหมหรือนิ่งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลย แต่ว่า jigsaw พวกนี้เนี่ยมันจะถูกออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยเนาะปุ่มตัวเนี้ยมันจะเป็นปุ่มล็อก safety กันลั่น มันไม่ใช่ล็อก on ให้ล็อกค้าง เราต้องพลิกแพลงนิดหน่อย เดี๋ยวจะงงว่าทำไมต้องเอา cable tie มารัดทำไมไม่ล็อกเลยนะครับ ก็คือมันล็อกไม่ได้เราต้องล็อกเองโอเคได้แล้ว แล้วก็เปิดที่ full speed ระดับ 7 เลย มาใส่แบตเตอรี่กัน ลองดูเฮ้ย อย่างนิ่งไม่ขยับเลยนะครับ อย่างนิ่งไม่ขยับเลย พื้นไม่ได้ติดกาวนะ เฮ้ย นิ่งมาก ก็สรุปได้ว่ามันเป็น jigsaw ที่นิ่งดีเลยนะครับ โอเค จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวใครมีอะไรสงสัยก็ถามมาได้นะครับ อะไรที่ผมพอจะตอบได้หรือทดลองให้ดูได้ก็เดี๋ยวผมจะทำทั้งในช่องคอมเมนต์ของ YouTube แล้วก็ในคอมเมนต์ของ Facebook งานไม้ homemade ไม่ต้องเขินนะครับ คอมเมนต์มาเถอะผมรออยู่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ <laughs> ลิ้นพันกันละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ โอกาสหน้าทั้งทาง YouTube AML Box แล้วก็ Facebook งานไม้ homemade สวัสดีจ้า